นี่มาอัปเดตข่าวกันต่อครับไปที่สาวมิ้นต์-ชาลิดาคนนี้ก็รู้กันดีนะฮะว่าคบหาดูใจอยู่กับทายาทคนเล็กแห่งอาณาจักรโบนันซ่ามาก็นานหลายปีแล้วครับหลายคนเขาก็เลยสงสัยนะฮะว่ามี plan ที่จะแต่งงานแล้วหรือยัง
นางเอกหน้าหวานมิ้นต์-ชาลิดาบุกมาสวัสดีปีใหม่ทีมข่าวไนน์เอ็นเตอร์เทนพร้อมอัปเดตข่าวที่หลายคนลุ้นข่าวดี ว่าเมื่อไหร่จะถึงคิวควงเพื่อนชายคนสนิทอย่างไฮโซหนุ่มภูผา เตชะณรงค์เข้าสู่ประตูวิวาห์หลังคบหาดูใจกันมานานกว่า 4 ปี งานนี้สาวมิ้นท์ย้ำเสียงดังฟังชัดตามสไตล์ว่ายังไม่เคยคิดเรื่องแต่งงานเลยสักนิดเพราะอยากใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวไม่อยากแยกออกมาก็เท่านั้นเองค่ะ
เรื่องแต่งงานอะไม่เคยคิดจะแต่งแต่เรารู้สึกว่าอยู่กับครอบครัวตัวเองแล้วมันคือความสุขที่สุด ยังคิดไม่ออกเลย30จะแต่งไหมเพราะไม่เคยวาดฝันว่าจะต้องแต่งงานแบบอายุเท่าไหร่คือคิดแค่ว่าครอบครัวตัวเองมันดีที่สุดแล้วตอนนี้อะกลัวย้ายครอบครัวไปแล้วจะเป็นยังไงจะรักเราเหมือนที่บ้านเรารักไหมอะไรเงี้ยยังไม่คิดเลยค่ะ
ค่อนข้างแบบติดครอบครัว
ติดมากคือไม่ คือนึกไม่ออกว่าถ้าน้องแต่ละคนแต่งงานไปหรือเราแต่งออกไปเนี่ยจะอยู่กันยังไงเพราะทุกวันนี้ถ้าเกิดน้องอยู่บ้านมินเขาก็นอนด้วยกันถ้าเกิดน้องอยู่เมืองไทยนะคะก็จะนอนด้วยกันคือค่อนข้างแน่นแฟ้นมากคือแต่งก็คงจะย้ายบ้านกันไปหมด <laughs> คือไม่ได้อะครอบครัวคือที่สุดแล้ว
โดยสาวมิ้นต์-ชาลิดายังย้ำถึงผลงานละครในปีหน้าว่าจะมีให้ติดตามถึง 3 เรื่อง 3 รส ส่วนเรื่องของธุรกิจไอศครีมที่เจ้าตัวทำร่วมกับหนุ่มภูผานั้นก็กำลังไปได้สวย ถึงขั้นเตรียมขยายออกไปให้แฟนๆในต่างจังหวัดได้ลองลิ้มชิมรสอีกกว่า100 สาขาทั่วประเทศอีกด้วยละค่ะ